สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเด้อ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเด้อ วันนี้กินผัดเต้าหู้เด้อค่ะเด้อ ใบกะเพราจ้า บ่ได้ใส่ซอสดอกมันบ่ได้บ่ได้ใส่ซอส แล้วก็บ่มีข้าว วันนี้บ่มีข้าวเด้อค่ะ กินแต่ผัดเต้าหู้ อืม แทนข้าว อร่อยมาก มีน้ำจิ้มด้วยค่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยว อืม น้ำจิ้มเปรี้ยว วันนี้ขอพูดไทยนะคะ อืม อืม อร่อยค่ะ ที่วางมันเล็กไป ไม่เป็นไร ถือเอาก็ได้ ขอพูดไทยภาษากลางนะคะ เพราะวันนี้ไม่ได้กินอาหารอีสานนะคะ อร่อยค่ะ น้ำจิ้มเปรี้ยวๆตัดเผ็ดตัดเลี่ยน อย่าไปกินกับข้าวนะคะ เดี๋ยวจุก <laughs> อืมอร่อย คนทั้งบ้านมีฉันกินอยู่คนเดียว ลองเชื่อไหม อร่อยมาก อุ๊ย ลูกลูกสาว ลูกสาว ลูกสาว ลูกสาวแม่ คำใหญ่ๆ พอดีคำค่ะ ไม่ใหญ่มาก อืม เป็นอาหารที่มีโปรตีนเยอะมาก โอ้โห ใครชอบผัดใส่ถั่วงอกก็ได้นะคะ วันนี้กินข้าวคนเดียวอีกแล้ว <coughs> ก็เลยผัดเต้าหู้กินเลย ไม่ได้หุงข้าวค่ะ คนอีสานหลายคนก็ชอบ บางคนก็ไม่ชอบนะคะ เพราะมันจืด ไม่รู้เป็นยังไง ชอบมากค่ะ ร้อนอะ อืม แล้วก็ไม่ใช่คนไทย แต่ชอบกินเต้าหู้ค่ะ อร่อยจริง อืม กินไปจิ้มไป อืม อือหือ ใครไม่ชอบก็ก็ไม่เป็นไรดิฉันชอบนะคะ อืม อร่อยมากเลย ทำเองอร่อยเองค่ะ ปรุงตามที่เราชอบเลย ไม่ว่าจะเป็นผัดถั่วงอกหรือจะเป็นผัด เป็นผัดผักกะเพรานะคะ อืม อร่อย คนในบ้านฉันไม่ค่อยชอบสักคนมีฉันคนเดียว วันนี้ขอพูดภาษาไทยนะคะ อืม อร่อยค่ะ กินด้วยความอร่อย ทำอะไรที่ตัวเองชอบ กินอะไรที่ตัวเองชอบนะคะ อืม แล้วมันจะมีความสุข อืม เชื่อเหอะ ถ้าเรากินในสิ่งที่เราไม่ชอบกิน กินไงก็ไม่อร่อยอ่ะ อืม เผ็ดมาก ใส่พริกอยู่สิบเม็ด ค่ะ แล้วก็มีพริกขี้หนูเขียวด้วยนะ อืม สองแผ่นนี้ถือว่าเยอะนะคะ ถ้าเราไม่ชอบออกไปกินข้างนอก หรือไม่ชอบสั่งอาหารตามสั่งนะคะ แนะนำให้ซื้อไว้ในตู้เย็นนะคะ อืม เก็บไว้ในตู้เย็น เวลาที่เราอยากกินเราก็เอามาผัด นะคะ ง่ายกว่าเยอะ ชอบรสไหนก็จัดเลยอะ อร่อย ฉันกินแทนข้าวนะคะ อืม อร่อยมาก อืม อร่อย บอกคำเดียวได้ว่าอร่อย อืม อร่อยมากเลย ฉันเป็นคนกินเยอะค่ะ ถ้าไม่อิ่มไม่เลิกอ่ะ หมดเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปหมดแล้ว อร่อยมาก ทำเองกินเองเหมือนเดิมค่ะ บ๊ายบาย